สวัสดีเอฟซีทุกคนทุกคนเด้อ ทุกท่านทุกคนเด้อ บัดนี้เด้อ มื้อนี้กับปู่ขุน เป็นวันที่ 16 ก็ได้พี่น้อง แต่เช้ามืดเลย คือว่ามันมีเลขหลานชายอิสราเอลฟันธงมาทุกเที่ยว เขาสิบ่ฟันมาแม่นว่า เที่ยวนี้เขาตัดโค้งสุดท้ายมามื้อคืน เห็นมื้อคืนนี่ว่าจะลงแต่มื้อคืนมันก็เดิกแล้ว เลยมาเอาลงยามมื้อเช้า เห็นได้ซื้อได้ทันกันอยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะ อีกบ่กี่ บ่ถึงชั่วโมงก็ออกไปก็เห็นแล้ว เห็นมื้อนี้ก่อนหวยออกเลยมื้อนี้เด้อ ฟันธงมาเลยก่อนหวยออก หลานชายอิสราเอลส่งมาแล้ว เที่ยวเขาว่างจังได๋บ่ เขาส่งฟันธงมาให้ บาดนี้มีแต่ร่วมกันดิ บ่มีแยกคือจังเที่ยวแรกมาแม่นว่านี่ของเขาเที่ยวแรกมา เขามีวิ่ง มีวิ่งให้ มีแยกบนแยกล่างแม่นบ่ เที่ยวฟันธงนี่บ่แยกพี่น้อง ก็มาบ่หลายคู่ มาหกคู่ บนล่างเลย บนล่างหกคู่ สามโตมีสามชุด สามชุด สามโต นี่ก็คือทบทวนให้พี่น้องเอฟซี ทบทวนให้เบิ่งว่า ให้พี่น้องเอฟซีเอาชุดแรก ผู้ใดเบิ่งบ่ทันคักกะ บ่ทันเห็นคักกะแคปหน้าจอไว้เด้อ ชุดแรกเด้อนี่เด้อ ของวันที่ 16 ของวันที่ 16 มิถุนายน 2566 นี่ ชุดแรก ชุดประเดิมของเขา แต่หัวปีเขามา แต่หัวปีเขามา อันนี้เขามาท้ายปี คือว่ามาฟันธงมามื้อหวยออกเลย ก่อนหวยออกก็มามื้อวาน ยามมื้อแลงมา วันที่ 15 ดึกๆ แล้ว 2-3 ทุ่มแล้ว ก็เลยลงบ่ได้ มันดึกแล้ว ถึงมีรายการอื่นติดอยู่นั่นนะ ก็เลยบ่ได้เอาเขาลง ก็เลยว่าเอาลงยามมื้อเช้าก็เห็นก็ทันอยู่ดอก มาด่วนๆ เนาะพี่น้องเนาะ เขาตัดมาแล้ว อันนี้ของชุดแรกก็อธิบายให้ฟังเนาะ ก็วิ่งของบนก็วิ่ง 7 วิ่ง 3 เด้อพี่น้องเด้อ จับคู่ก็ 17 73 47 63 70 87 สามโตกะ 067 กลมให้พร้อม สามโตเด้อ อันบนเขาก็กลมสามโตคือกัน เลขจับคู่ กลม 17 กลม 17 กลม 47 กลม 70 ล่างของเขาให้วิ่ง 2 วิ่ง 0 เนาะ ก็จับคู่ 08 06 57 67 24 25 เขาก็ให้กลมสามกลมก็คือ 08 24 25 สามกลม เลขวิ่งรูดกับ 0 กับ 2 นั่นล่ะพี่น้อง ทั้งบนก็เป็น 7 กับ 3 บาดนี้โค้งสุดท้ายเขามาเขาฟันธงมาแล้วเด้อ มีอยู่หกชุด แต่ของเขาบาดนี้เป็นบนล่างเด้ บาดนี้บ่เป็น เอ้ย เป็นบนล่างร่วมกันเลย บ่เป็นแยกไผแยกมัน คือรอบ คือมาเที่ยวแรก เที่ยวแรกนี่แยกมา เที่ยวนี้ร่วม บนล่าง ก็มีสามตัวปิดท้ายมาให้นำ ที่แม่นตัวใดก็เบิ่งได้พี่น้อง แคปตัวนี้ไว้ก่อนนี่ แคปตัวแรกไว้ก่อน ได้เบิ่งนำกัน แคปตัวแรกว่ามีหยัง ก็ได้เบิ่ง ว่ามีหยัง มีหยังกะเบิ่งแล้วก็จั่งเบิ่งตัวฟันธงใส่กันเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ตัวแรกแคปเอา แคปหน้าจอ แคปหน้าจอ แคปไว้ เดี๋ยวสิเปิด สิเริ่มใช้ สิใช้ <coughs> ชุดฟันธงแล้วเด้อ เอาแคปหน้าจอไว้เด้อ นี่เด้อ ปู่สิเอาออกแล้ว เดี๋ยวสิว่าบ่เห็น สิได้รีขึ้นมาเบิ่งใหม่ แคปใหม่ แคปเลย แคปเลย แคปหน้าจอไปเลย เดี๋ยวสิได้เอาไปเบิ่งใส่กัน กับของใหม่เด้อพี่น้องเด้อ เอา แคปแล้วแม่นบ่นี่ เอาออก เอาออก ของใหม่มาแล้วบาดนี่ บ่เว้าหลายยายห่างดอก จัดเลย ผู้ถ่าเบิ่งก็มี ผู้ถ่าลุ้นก็มีเนาะ ฟันธงแล้ว โค้งสุดท้ายเขาเลยเด้ เขาฟันให้มาแล้ว ตามเขาไป เขาฟันตัวใดก็ไปตัวนั้นนะเด้อพี่น้องเด้อ บ่ย้ายของเขาดอก เขามาจั่งใดก็คือตัวนั้นล่ะ ฟันมา บ่มีเลขวิ่ง มีแต่เลขจับคู่ให้เลย เอาจับคู่เลย เลขวิ่งบ่มี บ่มา จับคู่เลย บ่มีเลขวิ่งเด้อพี่น้องเด้อ มีแต่เลขจับคู่เลย 71 ไม่มีเลขวิ่ง 70 70 50 50 เอาไว้กว้างๆ จังซี่ล่ะ บ่มีเลขวิ่ง บ่ได้เคียงตัวใด จัดกว้างๆ เห็นเต็มๆ ตาเลยเนาะพี่น้องเนาะ 50 แล้วก็เอาห่างๆ ก็ได้ กระดาษกว้างอยู่ 25 25 เอามันปานนี้ละ ห่างๆ จังซี่ละ 30 30 13 13 สามตัว 063 63 063 607 607 เดี๋ยว เห็นหน่อยๆ นึง เอฟซียืดคอแล้วปานนี้อะ เบิ่งชัดๆ พี่น้อง ลืมข้าว ลืมเบิ่งกล้อง 607 725 725 ปู่ขุนจัดไป หลานส่งมา ปู่ขุนจัดไปเด้อ หลานชายส่งมา ของเกาหลีสงสัยสิบ่มา คันมาก็สวยๆ จังใด คันมาไว มาไว คันเห็นไวก็สิส่งเด้อพี่น้องเด้อ คันเห็นช้าก็ส่งบ่ทัน ก็สิบ่ได้ส่งเด้อ ยังอีกหลายชั่วโมงอยู่ดอก แต่ว่าคันมาเที่ยงไปแล้วก็ปู่ขุนบ่ส่ง เพราะว่าส่งลงก็บ่ทัน เพราะว่าปู่ขุนบ่มีไวไฟส่งไว้ บ่มีไวไฟส่ง มีอยู่บ้านน้องสาวหลานสาวกะคร้านย่างออกไป มันอยู่ไกล มันก็อยู่ประตูวัดนี่แหละ ประตู ยังบ่ไปดอก มาก็ส่งทันก็ส่ง ส่งบ่ทันก็บ่ส่งเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ของหลานอิสราเอลมาตั้งแต่มื้อคืนนี่ก็เลยส่งให้ได้เนาะ ก็เลยจัดให้เลย มาแล้ว บ่มีเลข บ่มีเลขเคียง บ่มีเลขวิน บ่มีเลข วิ่ง แต่เขากลมให้มาอยู่ เขาก็รวมแล้ว เที่ยวแรกมันสิแยกกันแม่นบ่ บนล่าง อันนี้เอามารวมกันเลยเด้อ คือว่าเอาบนล่างนำกันโลดพี่น้อง อันนี้ก็กลมให้เด้อนี่ เขาเด่นมาสามตัว เขากลมให้ เนี่ย กลมให้มาสามตัว คู่นี้เป็นรองนี่ คู่งามๆ ของเพิ่นเป็นรอง ก็ของเขาเฮ็ดมาจั่งซั้นเนาะ สั่งปู่ เขาบอกมาจั่งซั้น เขาบ่ได้สั่งดอก เขาเว้ามา ปู่ก็เอาตามเขา แต่ว่าเขาว่าเขามักส่วนตัว เลขกลุ่มนี่เขามักส่วนตัวก็มี เดี๋ยวทางบนก็สิมีกลมคือกัน เขาส่งมากะ ผลแม่สาง 2-3 ทุ่มแล้วแม่จังมาแม่ ก็เลยบ่ได้ส่งเมื่อคืนนี่ ติดรายการอื่นอยู่ เห็นพอดี มื้อนี้เขาก็เลยส่งให้พี่น้องเอฟซีเห็น เห็นอยู่ดอก ทันกันอยู่ดอกเนาะ เพราะว่ามัน เดี๋ยวนี้ก็ยังเช้าอยู่ ประมาณบ่เกิน 2 โมงเช้าเห็นกันแล้ว เลขชุดนี่ 2 โมง 3 โมงอยู่ประมาณนี้ ทันอยู่ หาด่วนๆ เด้อพี่น้องเด้อ มาด่วนๆ ก่อนหวยออก ก่อนเลขออก คิดว่าเขาสิบ่มา แต่ก่อนเขาบ่มาเด้ เที่ยวก่อนเขาก็ได้คักอยู่เด้ 09 คันผู้ใดเบิ่งติดตามปู่ขุนก็สิเห็นเนาะ 09 เข้าตรงๆ แต่เขาบ่ได้ระบุบนระบุล่าง ของเขาก็เข้าดีคือกัน ของหลานชายก็ได้ อิสราเอลก็แม่นยำคือกันเด้อ ของไอ้อันนั้นก็แม่นคือกัน แต่หังบ่ทันเห็นมา สงสัยสิยุ่งยากอยู่ ทางเกาหลี ก็บัดนี้ก็สิทบทวนแล้วเด้อ บัดนี้เด้อ สิกลมสินั่นแล้ว กลมตามที่สั่งมา ที่เว้ามา เลขเด่น เลขเด่นเขา 71 70 70 เขาเลขดังแล้วเด้อพี่น้องเด้อ 70 70 30 30 25 เขาว่าเขามักส่วนตัว 13 กัน นี่แม่ ตัวนี้แม่นาสิเป็นตัวกลมของเขา เขาบอกกลม เขาเป็นตัวรอง 50 นี่ เขาให้มาเป็นตัวรอง เขาบ่ฟันมาให้ แต่ว่าก็อยู่ในกลุ่มนั่นล่ะ หกโตบ่หลายพี่น้องเอ้ย อยากกลับก็กลับ บ่อยากกลับก็ฟันตรงๆ ไปเลยเด้อพี่น้องเด้อ บ่ว่ากัน หาลอตเตอรี่ให้มันทัน ค้างแผงอยู่ไสนำล่าเอาเลย เลขกลุ่มนี่เด้อพี่น้องเด้อ กลุ่มหกโตนี่ กลุ่มสามโตนี่ ยังค้างยังคาอยู่ไสก็นำจัดเลย ที่ปล่อยออกไปนี่ ปู่ว่ามันสิมักหมดนั่นล่ะ เขาให้สี่กลมเนาะพี่น้องเนาะ เอฟซี คันมันสิบ่มักก็คือ 13 มันล่ะ มันเป็นเลขคนบ่มักเนาะพี่น้องเนาะ ก็มื้อนี้ก็หลานส่งมาแล้วก็ส่งต่อเนาะพี่น้องเนาะ ให้พี่น้องเอฟซีได้เห็น ผู้ติดตามปู่ขุนอยู่ก็มีอยู่นั่นนะ ว่าเลขอิสราเอลมันมารอบแรก บัดนี้มารอบฟันธงนำ สุเทียสิมารอบเดียว เที่ยวนี้เขาว่างจังไดก็บ่จัก แต่ไต้หวัน เอ้ย เกาหลีบ่ทันเห็น เบิ่งก่อนพี่น้อง คันมาจัก 2 โมงเช้ามาก็สิส่งให้อยู่ คันมาฮอดเที่ยงแล้วบ่ส่งเด้อพี่น้องเด้อ เอามื้อนี้ก็ของอิสราเอลก็มาจับคู่มาเด้อ มีบนล่าง โอ้ ลืมบอก ลืมเขียนไว้ให้ตัวนี้ เขียนไว้ทางใต้ก็ได้ดอกเนาะพี่น้องเนาะ มันเทิงๆ มันเต็มแล้ว เอาบนล่างเด้อ ร่วมกันเด้อ มันเขียนไว้พุ่นก็สิบ่มีหม่องเขียน มีบ่วะ มี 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 เขียนหม่องนี้ล่ะเนี่ยเนาะ เอา เขียนหม่องนี้ล่ะ นี่ มุมนี้ล่ะ ตัวน้อยๆ แดงๆ นี่ บนล่างเด้อพี่น้องเด้อ ลืมเขียน ลืมเขียน บนล่างนี่ละ ลืมเขียน ลืมเขียนกำหนดให้ เอามาแล้ว บาดนี้ได้เห็นกันเนาะ ได้ฟ้าวหากันเด้อ แจ้งมาแล้วพอเห็นเลขแล้วก็หาฟ้าวหาเลย หาเทื่ออยู่แผงข้างเคียง อยู่ข้างบ้านข้างหยัง มีคนพายมารอบสุดท้ายก่อนหวยออกคักๆ ที่นี่ จัดก่อนหวยออกเลยเด้อพี่น้องเด้อ นี่ละคือรอบก่อนหวยออกฟันธง ธรรมดาเขาสิฟันมาตั้งแต่วันที่ 14 พุ้น เขาบ่ฟันมาแหม เขามาฟันเอามื้อนี้แหม มื้อหวยออกแหม มื้อวันที่ 15 แหม ยามคืนแหม ปู่ก็ฟันออกให้ได้ตั้งแต่ยามมื้อเช้า วันที่ 16 ก็เลยเอาให้ ปั่นกันเลยเนาะ ปั่นไวๆ กันเลย พอหาลอตเตอรี่ได้แล้วก็แม่นปิงปองขึ้นฐานเลยเนาะ ลูกปิงปองก็ขึ้นพอดี ได้ลุ้นเลย เอาพี่น้อง เอา บ่เว้าหลายยายห่าง บอกให้เข้าใจกันเนาะ มาแล้ว ฟันธง ฟันธง อิสราเอล มาจากเมืองนอก ข้ามทะเลทรายมาเด้อพี่น้องเด้อ เอาเขาจับคู่มา บนล่างพี่น้อง 71 กลม 70 กลม 50 รอง 25 กลม 30 กลม 13 กัน 13 กัน สามตัวกะ 063 กลม 607 รอง 725 กลม ให้สองกลม สามตัว ให้มาสามหางเด้อพี่น้องเด้อ เอาไปพิจารณาเบิ่ง ตัวใดมักกะจัด ตัวใดขัดกะผ่าน มันกะมีมาเท่านี้ละ ฟันธงมีหกคู่ มักตัวใดจัดตัวใด บ่มักตัวใดก็บ่จัดตัวนั้นเนาะพี่น้องเนาะ ให้เอฟซีทุกคู่ทุกคนโชคดีเด้อ มื้อนี้เด้อ วันที่ 16 บ่าย 3 โมงครึ่ง โชคดี โชคๆ หมานๆ กันทุกคู่ทุกคน พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปวันที่ 1 มันวันที่ 1 กรกฎาคมติเดือนหน้า ของกรกฎาเนาะ คันบ่ผิดก็จั่งว่ากันใหม่ อาจสิมิถุนา กรกฎาล่ะ กรกฎา วันที่ 1 กรกฎาเด้อ พ้อกันใหม่อีกเทื่อหนึ่ง สวัสดี ของชุดรัฐบาล พ้อกันใหม่วันที่ 1 กรกฎาเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีเด้อ สวัสดีเด้อ โชคๆ หมานๆ กันมื้อนี้ ทุกผู้ทุกคน ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้ว โชคลาภหอบเอา ความร่ำความรวยหอบมา สวัสดี